สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำตะโก้ข้าวโพด เป็นสูตรที่อร่อยลงตัวมากเลยนะคะ สามารถทำกินทำขายเพื่อสร้างอาชีพได้เลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะประมาณนี้ ส่วนข้าวโพดเราจะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่1เราจะเอาไว้ตกแต่งหน้า และส่วนที่2เราจะเอาไว้ผสมกับแป้งค่ะ ก่อนที่เราจะไปผสมแป้งแนะนำให้เตรียมเป็นกระทงที่สำหรับหยอดก่อนนะคะ หรือจะใช้ถ้วยโฟมแบบเราก็ได้ค่ะ ในขั้นตอนต่อไปก็ให้ตั้งหม้อนะคะ ยังไม่ต้องเปิดไฟ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ พอใส่แป้งลงไปเสร็จแล้วก็จะสังเกตว่าแป้งจะจมลงไปทันทีเลย จากนั้นเราก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายค่ะ ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบเลยนะ จากนั้นก็ใส่เป็นข้าวโพดค่ะ ที่เราแกะไว้แล้วนะคะ ในคลิปเราใช้เป็นข้าวโพดที่ต้มสุกแล้วนะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นข้าวโพดดิบได้เลยค่ะ ในขั้นตอนต่อไปก็ให้เรานำน้ำใบเตยมาเทผสมเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ส่วนใบเตยเราใช้อยู่ที่ 6 ใบ ให้นำไปปั่นรวมกันกับน้ำเปล่า 200 ml นะคะ จากนั้นก็กรองเอาเฉพาะน้ำค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบทุกอย่างแล้ว จากนั้นก็ให้คนเพื่อให้ตัวแป้งละลายดีค่ะ ในขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดไฟนะ พอคนจนแป้งละลายดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราเปิดไฟได้เลย ให้เราใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรง ค่อยๆคนไปอย่างใจเย็นๆค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งของเราไหม้นะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไป จะทำให้ตัวแป้งจับตัวกันเป็นก้อน แล้วก็ไหม้ได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้คนอย่าหยุดมือค่ะ ถ้าหยุดมือจะทำให้ตัวแป้งจับตัวกันเป็นก้อน และเวลาคนจะต้องคนให้ถึงก้นหม้อนะ แป้งจะได้ไม่ติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้ค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆจนกว่าตัวแป้งจะได้ที่ค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็คนมาจนแป้งเริ่มที่จะได้ที่แล้วค่ะ แต่ยังไม่สุกดี ลักษณะแป้งที่สุกดีจะมีความใสกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคนต่อไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนแบบนี้ค่ะ จนกว่าแป้งของเราจะมีลักษณะที่ใสและสุกกว่านี้นะคะ พอคนมาได้สักพักแป้งก็เริ่มที่จะใสใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาหยอดใส่โฟมแบบนี้เลยนะ หรือใครที่ไม่มีถ้วยโฟมแบบนี้ก็สามารถใช้เป็นกระทงที่เย็บมาจากใบเตยก็ได้ค่ะ เอาตามสะดวกที่เรามีเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะหยอดแป้งใส่ในโฟมแบบนี้เลยค่ะ ให้เราทำอย่างเร็วไวนะ เพราะตัวแป้งจะเซ็ตตัวเร็วมากเลยค่ะ ใครสะดวกใช้ช้อนตักหรือจะใช้ทัพพีตักก็ได้ค่ะ แต่อย่าตักเต็มเกินไปนะคะ ให้เหลือเว้นไว้สำหรับกะทิด้วยค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ตักจนเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อนไปเตรียมในส่วนที่เป็นกะทิกันต่อเลยค่ะ ส่วนผสมของกะทิก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้ตั้งหม้อยังไม่ต้องเปิดไฟค่ะ จากนั้นก็ใส่เป็นหัวกะทิลงไปค่ะ ในคลิปเราใช้เป็นกะทิคั้นสดนะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่น้ำตาลทรายขาว ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ ในขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดไฟนะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบหมดแล้วก็ให้เราคนแบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งละลายดี ในขั้นตอนนี้เราจะคนให้แป้งละลายก่อนค่อยจะเปิดไฟนะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้คนมาจนแป้งละลายดีแล้ว จากนั้นก็เปิดไฟได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อน อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาดค่ะ ถ้าในขั้นตอนนี้เราเปิดไฟแล้วจะต้องคนอย่าหยุดมือค่ะ ถ้าหยุดมือจะทำให้ตัวแป้งจับตัวกันเป็นก้อน เดี๋ยวเราจะคนไปจนกว่าแป้งของเราจะมีความข้นหนืดขึ้นมากว่านี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ และตอนนี้เราก็ได้คนน้ำกะทิจนข้นหนืดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะรีบนำไปตักราดกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้จะต้องรีบราดกะทินะคะ ถ้าเราทำช้าจะทำให้กะทิจับตัวกันเป็นก้อน เวลาราดใส่ตะโก้ หน้ากะทิจะไม่เรียบเนียนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำกะทิราดเลยค่ะ ส่วนกะทิให้เราคนแค่พอหนืดๆนะคะ ไม่ต้องเอาให้แห้งมาก ถ้าแห้งมากเดี๋ยวเราจะหยอดไม่ทันค่ะ ส่วนวิธีการตักกะทิราดนะคะ ใครถนัดใช้เป็นอะไรตักก็ได้ค่ะ หรือจะใช้เป็นเหยือกก็ได้นะคะ เอาตามความถนัดของตัวเองเลยค่ะ ส่วนวันนี้เราก็จะใช้เป็นถ้วยตวงนะคะ ในการตักราด และเวลาตักกะทิราดควรที่จะราดให้เต็มนะคะ เพื่อให้หน้าตะโก้สวยค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ราดกะทิเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้รีบนำข้าวโพดที่เราแบ่งไว้ตกแต่งหน้านะคะ มาโรยแบบนี้ค่ะ ถ้าจะใช้ข้าวโพดตกแต่งนะคะ ก็ให้รีบนำมาโรยตอนที่แป้งยังไม่เซ็ตตัวค่ะ ถ้าแป้งเซ็ตตัวดีแล้ว เม็ดข้าวโพดจะไม่เกาะแป้งนะคะ และตอนนี้เราก็ได้โรยเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งเซ็ตตัว เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันค่ะ และตอนนี้ตะโก้ของเราก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ จะสังเกตว่าหน้าตะโก้จะมีความเรียบเนียนค่ะ เพราะเรารีบหยอดนะคะ จากนั้นเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ รสชาติอร่อยลงตัวมากเลยค่ะ เนื้อแป้งมีความนุ่มหนึบ มีความหวานกำลังดี ส่วนกะทิมีความเค็มนิดๆนะคะ แล้วมีความหอมมันของกะทิสด ที่สำคัญกลิ่นใบเตยและข้าวโพดก็หอมมากเลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ